นิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์กับราชสีห์ กลางป่าอันกว้างใหญ่ ราชสีห์สองตัวเป็นเพื่อนรักกัน พวกมันเดินเล่นเคียงข้างกัน พลางพูดคุยเรื่องต่างๆในป่า เจ้าคิดว่าช่วงนี้อาหารหายากขึ้นหรือเปล่า ราชสีห์ตัวหนึ่งกล่าวขึ้น ข้าก็รู้สึกเช่นนั้น อีกตัวตอบ แต่ข้าแน่ใจว่าเราต้องเจออะไรสักอย่างแน่ ไม่นานนัก สายตาของพวกมันก็จับจ้องไปยังชิ้นเนื้อก้อนใหญ่ที่วางอยู่ตรงหน้า ทั้งสองชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะสบตากันอย่างรู้ทัน ข้าควรได้เนื้อก้อนนี้ ราชสีห์ตัวแรกคำราม ไม่ มันควรเป็นของข้า ตัวที่สองไม่ยอมแพ้ ไม่รอช้า พวกมันกระโจนเข้าหากัน การต่อสู้ดุเดือดเริ่มขึ้น กรงเล็บแหลมคมตะปบใส่กัน เสียงคำรามกึกก้องไปทั่วป่า ไม่มีใครยอมใคร เพราะต่างก็แข็งแกร่งพอๆกัน เวลาผ่านไป การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อเนื่อง จนพวกมันเริ่มหมดเรี่ยวแรง เจ้ายังจะสู้ต่อหรือไม่ ราชสีห์ตัวหนึ่งถามพลางหอบหนัก ข้า ข้าไม่ไหวแล้ว อีกตัวตอบ ก่อนทรุดตัวลงข้างก้อนเนื้อ ทั้งสองนอนฟุบอยู่ด้วยกัน สายตายังจับจ้องที่เนื้อก้อนโต แต่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะขยับ ทันใดนั้น หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันเห็นราชสีห์สองตัวนอนอ่อนแรง จึงฉวยโอกาสเดินเข้าไปใกล้ เจ้าดูสิ หมาจิ้งจอกตัวนั้น ราชสีห์ตัวหนึ่งพยายามเปล่งเสียง มันกำลังทำอะไร อีกตัวถามเสียงแผ่ว แต่ก่อนที่พวกมันจะทันได้ขยับ หมาจิ้งจอกก็ฉวยก้อนเนื้อขึ้นมาคาบ แล้วเดินจากไปอย่างง่ายดาย มันหันกลับมายิ้มมุมปาก ขอบใจที่รักษาเนื้อชิ้นนี้ให้นะ มันพูดพลางกระดิกหาง แล้วหายลับไปในพุ่มไม้ ราชสีห์ทั้งสองมองตามด้วยความเสียดายและเจ็บใจ แต่ไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะลุกขึ้นไล่ตาม เราทำอะไรลงไปนะ หากเราไม่โลภและแบ่งกันตั้งแต่แรก เราคงไม่ต้องเสียมันไป ทั้งสองสบตากันอย่างสำนึกผิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภทำให้ไม่เหลืออะไรเลย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ